โอ้พี่น้อง สดสดร้อนๆเลยนี่คนเป็นอย่างบ่นี่นะนี่ว่าโอ้คนบ่เป็นหยังเตี้ยขอโทษ
โอ้เจ้าเป็นผู้ค้าพัน
โอ้มาหนักเลยพี่น้อง พี่น้องเขาก็ได้ดึงดึงรถเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่แล้วเอานี่เขาก็เอาอีดำน้อยเขามาดึงกลับขึ้นมาแล้วบัดนี้เขาชิลากขึ้นพี่น้องเอาเดี๋ยวจะค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ฮอนฮอนฮอนพี่น้องถึงมืดดึงถึงถึงฝนจีตกไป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 มาลากเข้ากัน
บอกว่าสุกเอาหน้าบังคับมึงอย่าไปสตาร์ทสุกมาสักวัน
หลีกเด้อหลีกเด้อ
อ้อหนีนะอ้อสุกขนาดมันมาอยู่แล้วมันสุกหาถอยหลังหัน
ทางหน้านี่แม่
หนีแม่หนีแม่มันเมาได้หันพร้อมไหมค่ะคนหัน
เออ เมาจนอันนั้นหมดแล้ว
เออแล้วกูว่าเล่าแปะหายอยู่แล้ว
ลูกแอว มันตั้งหมานแต่โค้งอันนี้มาแม่แต่เอาห่วย
แบบมันพลาดมามันบ่ได้อันนั้นใด
เออ
แต่ตัวก็นั่งกินข้าวอยู่นี่บ่บ่บ่ได้อยู่นี่ได้ว่ามันอยู่ไกลๆเพื่อนมันก็ที่บ่ได้มาบึง
มันสตาร์ทมันสิสตาร์ท
เออ บอกให้ยับออก
มันถอยบ่ขึ้นเหรอบุ
เจ้าหนนานี่เจ้าหนนามันสิปีนลงหนนาบอกตายจะโบแท้พ่อบอกสอนยับออก
มันเมาถ้าบ่เมาบ่เป็นหยังดอก
แล้วแล้วก็หนีจากหนนา
ก็บอกให้ผู้อื่นขับ
ไม่รถมันเนาะมันก็บ่ให้ครับเอาถูกถอยหลังหลานไปทางหนาดมันถอยแล้วมันนอนได้อยู่หันมันนอนได้อยู่หัน
เออ
เออเออหันแล้ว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 
อ่าทำไปดึงอย่างเนาะคอยไป
หนีได้บาทหนีได้
ตาม
อันหนาแล้วเราบอก
รถไปคอยไปสัก
พูดมัน
คอยจะได้สั้นจะได้
มึงจะไปเอ็นจังอยู่หัดอยู่โอ้ป่านนั้นขับรถหรอกโอ้ยให้พระว่านะครับ
มันนี่
มันแล้ว
เจ้าอย่ามาอุ้ยมา
มันมากับไผ
มักอันนั้นก็กล้าไปนำเนาะ
เห็นเจ้าของก็จอดบอก
มากแล้วก็เห็นเดี๋ยวว่ารถสเล้ง
นี่นะแม่ออกแอกตะวันมากันที่เราเป็นเจอบอกครับจะเป้าชุบ
มันดีก็ตามก็ตาย
ผู้ขี่มานำก็สร้างขี้ก้าขี่มานำเนาะ
อืมเอาก็คือยายเนี่ยมันลงอยู่นี่หวังแลเมาจนว่า
โอ้
แม่นโตหั่นนี่
มาหากัดเขาอยู่หน้าเฮือนนี่นี่ โอ้เจ้าถิ่นแบบเดือถือกัดนี่
ให้ตัวเราพากันนั่งกินข้าวเซ่ออยู่ว่ามันลงอยู่พูดนะมันมาดูนี่เด้
เอาหลีกวันนี้